คำว่าออกจากวงการหรือว่าเกษียณในความหมายของนัทอะมันคืออะไรที่นัทพูดว่านัทจะออกจากวงการหรือว่าเกษียณนั่นไม่ได้หมายความว่านัทจะออกเดี๋ยวนี้ตอนนี้แต่เป็นการวางแผนชีวิตตัวนัทเองไม่ได้อายุเยอะมากนะคะปีนี้ก็กำลังจะ35แต่ว่านัทหาเงินจากบนโลกอินเทอร์เน็ตมาเนี่ย10 ปีนิดๆแล้วตั้งแต่เริ่มทำงานมาได้ระยะหนึ่งนัทรู้เลยว่าอาชีพตรงเนี้ยมันไม่ได้มั่นคงเขาไม่ได้รอให้เราลาออกแต่เขาไล่เราออกได้เลยนัทก็เลยวางแผนรับมือเอาไว้ฉันควรจะเกษียณหรือลาออกจากวงการตรงเนี้ยเมื่อไหร่เราออกตอนที่ไม่มีใครต้องการเราแล้วอะกับเราออกตอนที่เรายังป๊อปอยู่อะความรู้สึกมันไม่เหมือนกันนั้นมองข้ามทุกอย่างรอบตัวเพราะนั้นไม่เห็นอะไรสำคัญเลยมากกว่างานแม้กระทั่งสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์เลยก็คือสุขภาพสุขภาพนั้นเงินซื้อไม่ได้นัทเริ่มคิดเรื่องนี้ได้เพราะว่าพอนัทรู้ว่าเวลาเรามีจำกัดเราต้องเริ่มตั้งคำถามตัวเองเลยว่าเราจะใช้เงินเท่าไหร่กันแน่ในชีวิตนี้นัทตั้งไว้ว่า80 80นะคิดว่านัทตายแน่นอนจากธรรมชาติแต่ถ้าไม่ตายชีวิตหลังจากนั้นให้ถือซะว่าได้ใช้มาคุ้มแล้วแล้วนัทก็เริ่มคำนวณจากไลฟ์สไตล์ที่นัทจะใช้เงินของที่เราชอบกินต่อวันเรากินกี่บาทบวกเผื่อเงินเฟ้อค่าที่พักอยู่อาศัยค่าเที่ยวค่ารักษาพยาบาลค่าประกันค่าเซอร์ไพรส์ที่มันแบบไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตมันไม่แน่นอนอ่ะนัทพยายามคิดเผื่อทั้งหมดและตีมูลค่าแบบ max แล้วลองคำนวณดูว่าตั้งแต่วันนี้จนไปถึงอายุ80ฉันจะใช้เงินเท่าไหร่พอนัทรู้เป้าแล้วว่านัทต้องใช้เงินเท่าไหร่คาดคะเนได้ประมาณหนึ่งก็เลยทำให้นัทรู้เป้าหมายพอนัทรู้เป้าหมายนัทก็จะได้รู้ว่านัทต้องทำงานไปถึงเมื่อไหร่การเกษียณหรือออกจากวงการของนัทอะมันหมายความว่านัทอาจจะลงคลิปน้อยลงหรือนัทอาจจะลงคลิปเยอะมากก็ได้เพราะนัทไม่ต้องทำงานแล้วนัทไม่ต้องซีเรียสว่าลูกค้าจะคิดยังไงฉันอยากลงก็ลงมันจะกลายเป็นว่าการทำคลิปของนัทอะมันคืองานอดิเรกแบบ 100% โดยไม่ต้องมีความเครียดแต่นัทขอสัญญาเลยว่าทุกคนจะติดตามหรือเจอนัทได้อะคือที่รายการหิ้วหวีเพราะหิ้วหวีมีเพิ่มได้แต่ขาดไม่ได้คลิปนี้นะคะจะได้เคลียร์ให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่าในความหมายของการเกษียณหรือลาออกจากวงการของนัทอะคืออะไรสุดท้ายนี้นัทจะยังไม่ได้เกษียณเร็วๆนี้แต่ถ้าวันนั้นมาถึงเมื่อไหร่นัทจะบอกทุกคนก่อนแน่นอนเพราะทุกคนคือคนที่พานัทมาถึงจุดนี้เป็นคนสำคัญในชีวิตนัทส่วนหนึ่งจริงๆนัทจะมาบอกแน่นอนค่ะ